สวัสดีครับพี่น้อง เมื่อนี้เกษตรก้าวหน้า ห้าจี พ่อน้องพัดนะครับ มาพาพี่น้อง เยี่ยมชมของดีศรีสะเกษนะครับ ที่นี่เกาะห้วยน้ำคำนะครับ จังหวัดศรีสะเกษตะเฮามีอีหยังดีๆหลายพี่น้องแต่ว่าหลายๆคน เกิดอยู่จังหวัดศรีสะเกษเองก็ยังบ่เคย ได้มานะครับส่วน พ่อน้องพัดเองนะครับก็บ่เคยได้มานะครับ เมื่อนี้สิพาพี่น้องเข้าเยี่ยมชมนะครับ หอศรีลำดวนเฉลิมพระเกียรตินะครับ นี่พี่น้อง เปิดให้บริการวันอังคารฮอดวันศุกร์วันจันทร์เพิ่นปิดนะครับเด้อ เริ่มเปิดเวลา สิบนาฬิกาฮอด สิบหกนาฬิกา วันเสาร์อาทิตย์เปิดตั้งแต่ สิบนาฬิกาฮอด สิบแปดนาฬิกาพี่น้องก็คือว่า หยุดวันจันทร์วันเดียวเนาะพี่น้อง นะเดี๋ยวผมจะพาเขาไปเบิ่งนะครับว่า ในหอศรีละ ศรีลำดวนตะเฮานะครับเฉลิมพระเกียรตินี่มีอย่างแน่เนาะ ด้านหน้าประตูเข้าไปนะครับ ตะเฮากับสีมี นี่แหละครับเป็นซุ้มเนาะซุ้มแบบ เพิ่น เป็น กระเบื้อง หินนะครับหินปูนเนาะกระเบื้องหินนะครับซึ่งเพิ่นมีการ วางศิลาฤกษ์นะครับสร้าง เป็น หอชมทัศนียภาพจังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้อง ตั้งแต่เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะพี่น้อง นะ เออเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระเจ้าอยู่หัว เฉลิมพระชนมพรรษาแปดสิบสี่พรรษานะครับพี่น้องนะ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องเขาเยี่ยมชมนะครับ ไปนำกันเลยพี่น้อง นะ เนี่ยมาคือยังสร้างบ่ทันเสร็จนะครับแต่ว่าสร้างเสร็จแล้วหลายปีแล้วนะครับ มองนี้ นะก็สิมีประตูบานเลื่อน ผ่านเข้ามาด้านแรกแต่เฮาก็สิได้ ผ่าน นี่นะครับเสียงรถไฟพี่น้อง เสียงรถไฟนี่คือจะสะพานดำฮะ สะพานดำที่อยู่ใกล้ๆสะพานขาวศรีสะเกษนะครับ ซึ่งมีที่มาว่าผู้ใด หลอดสะพานดำเราเซ็ตอ่อนหลอดหากหลอดสะพานดำเพิ่นว่าเนาะ ผู้อยาก มาอยู่ศรีสะเกษก็ต้องข้ามหลอดสะพานดำมาเนาะจังสิมีโอกาสมาเป็นไผ่เป็นเขยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่ก็มาด้านหน้านะครับก็สิมี ฝ่ายประชาสัมพันธ์เพิ่นจำหน่ายบัตรนะครับ สำหรับบัตรตั๋วนั่นก็มี ราคาตั้งแต่ผู้ใหญ่สามสิบบาทนะครับ เด็ก ยี่สิบบาทเพิ่นว่าเด็กน้อยต่ำกว่าร้อยเส้น ฟรีนะครับแล้วก็ผู้สูงอายุสวพระภิกษุสงฆ์หรือว่าผู้ป่วยที่เป็นผู้พิการเนาะสามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ โดยที่บ่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับเข้ามาแล้วก็สิ ต้องเอ่อผู้ใดที่ ตามตามสิทธิ์นะครับก็คือซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้วแต่เฮาก็เข้าเยี่ยมชมเบิ่งนี่เดี๋ยวผมจะให้เบิ่ง นี่เป็นรูปหอหอจำลองนะครับพี่น้อง ลักษณะ ก็สิคล้ายๆถ้าเฮาเนี่ยเบิ่งข้างนอกนะครับ ถ้าเฮาเข้ามาแล้วถ้าเฮาก็สิสอบถามเจ้าหน้าที่เพิ่นได้พอสังเกตนะครับว่า เออมีหยังแน่เนาะอยู่ข้างในก็สามารถสอบถามได้กันถ้าเฮาบ่เคยมานะครับถ้าเฮาที่เข้ามาแล้วก็ ด้าน ซ้ายเลยนะครับเวียนซ้ายมาก็สิเห็นนะครับรูป อ่า นี่เป็นปราสาท อ่าเขาเอ่นว่า ปราสาทสะกำแพงใหญ่นะพี่น้องเนาะ ผมว่ามันน่า ค้นหาน่าที่จะเฮาที่มาเรียนรู้นะครับ ฟังด้านนี้ก็สิมีประวัติความเป็นมาของ จังหวัดศรีสะเกษนะครับเพิ่นเฮ็ดเป็นโซนเนาะ โซนนี่เป็นโซนโซนที่หนึ่งนี่เป็นโซน ภาพเก่าเล่าเรื่องเมืองศรีสะเกษนะ โซนสองตะเฮานี่นะครับเพิ่นสิเป็นโซน แดนปราสาทขอม เพิ่นสิเล่าประวัติความเป็นมาของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ที่มีอยู่ในป้ายนะพี่น้อง ป้ายต่างๆนี่ก็ป้ายที่หนึ่งอย่างศรีสะเกษนี่ เพิ่นให้เป็น อ่าเป็นป้ายที่เป็นคำขวัญของจังหวัดศรีสะเกษ ก็คือว่าศรีสะเกษแดนปราสาทขอม หอมกระเทียมดีมีสวนสมเด็จเขตดงลำดวน หลากล้วนวัฒนธรรมเลิศล้ำสามัคคีนะครับแล้วก็มีภาษาอังกฤษพร้อมนะครับ แล้วก็ให้พี่น้องตาเฮานี่ได้ เข้าใจนะครับมีตราประจำจังหวัดศรีสะเกษนะครับ แล้วก็แผ่นที่สามนี่เป็นรูป ดอกไม้ประจำจังหวัด ศรีสะเกษก็คือดอกลำดวนนะครับ ต้นไม้ประจำจังหวัดก็คือต้น ลำดวนซึ่งมีมากมายนะครับอยู่ที่ สวน สมเด็จพระศรีนครินทร์นะเฮาเนาะ ก็มีสีประจำจังหวัดมีสีอย่างแน่สีแสดกับสีขาวนะ แล้วก็มาเบิ่งแผนที่ จังหวัดศรีสะเกษที่ประกอบด้วยยี่สิบสองอำเภอ มีอำเภอใดแน่นะครับถ้าเฮาก็สิมีแผนที่จังหวัด ให้พี่น้องนะครับเนาะเออแล้วก็ สิมี การชี้แจงรายละเอียดว่าศรีสะเกษถ้าเฮานี่ ทิศเหนือติดกับหยังแน่ทิศใต้ติดกับ นะครับเช่นยกตัวอย่างทิศตะวันตกกับจังหวัดสุรินทร์จังซี่เนาะ เออสามารถที่จะมาเรียนรู้ที่ที่แปดกับ ประวัติ ความเป็นมาอันยาวนานนะครับก็ต่อแผ่นที่ เก่าต่อนะครับ ก่อนที่ได้เป็นซึ่งเมืองศรีสะเกษนี่ มีประวัติความเป็นมาจังไดนะครับก็สิมีแผ่นที่สิบแผ่นที่สิบเอ็ด นะครับเพิ่นก็สิแจ้งเรื่องเล่านะ แล้วก็ยังบ่พอนะครับยังมีแผนที่ตั้ง ชุมชนสมัยก่อนนะครับว่าเป็นสมัยจังไดแน่เนาะอย่างเช่นสมัย ก่อนประวัติศาสตร์สมัย ธราวดีสมัยของ เขมรโบราณนะครับ แล้วก็เมืองศรี นครลำดวน แล้วก็เมืองขุขันธ์ทั้งสี่นะครับเพื่อก็สิเล่า นะครับให้พี่น้องถ้าเฮาได้ศึกษาเนาะเออ แล้วก็ต่อไปก็เส้นทางอารยธรรมจากของโบราณนะ ก่อนสิมากลายเป็นเมืองจังหวัดศรีสะเกษตะเฮานะครับ อายุเป็นพันปีนะครับ แล้วก็ไล่มาเรื่อยนะครับพี่น้องตะเฮาก็คอยอ่านมาเนาะศึกษานะ จนแผ่นที่สิบเก้า ยี่สิบ แผ่นยี่สิบเอ็ดนี่นะครับถือว่าเป็นผู้ที่มาสร้างเมือง นครอ่าคือว่าพญาไกรภักดีศรีนครลำดวนพี่น้อง นะซึ่งมีงานประจำปีมีการแสดงแสงเสียงนะครับอยู่สวนสมเด็จเพิ่นก็สิมีการเล่าเรื่องนะพี่น้อง นะ จน ผ่านมาสุดท้ายนะครับถ้าเฮาสิได้ฮู้ว่า มีการเปลี่ยนแปลงนะครับจากเมืองขุขันธ์นี่กลายเป็นจังหวัดศรีสะเกษนี่ตั้งแต่ตอนใด ซึ่งมีพระราชกฤษฎีกานะครับ เมื่อพอศสองพันสี่ร้อย แปดสิบเอ็ดนะครับเปลี่ยนชื่อจากจังหวัดขุขันธ์ กลายเป็นจังหวัดศรีสะเกษตั้งแต่นั้นมาจนฮอดซุมื้อนี้ นี่เป็นเรื่องราวพอสังเขปให้กับพี่น้องตะเฮานะครับ ได้เรียนรู้กันเนาะ ข้างในนี่นะครับก็จะเป็นภาพเอ่อ เขาเรียกเอิ่นว่า จำลองเมืองปราสาทสระกำแพงใหญ่นะครับที่ตะเฮา ได้มาเบิ่งเนาะ ข้างหลังก็จะเป็น เอ่อ เขาเอิ่นว่าเครื่องปั้น นะครับ เครื่องประดับเครื่องปั้นดินเผา ตั้งแต่สมัยโบราณนะครับสมัยโบราณเนาะเพิ่นก็สิจำลองให้เบิ่งนะ เออซึ่งเพิ่นได้ไปขุดพบนะครับแล้วก็จำลองเหตุการณ์มาให้พี่น้องถ้าเฮาได้ศึกษาเรียนรู้นะครับ สำหรับความเป็นมาต่างๆเนาะในห้องนี้ ก็ถือว่า ให้ความรู้กับพี่น้อง พอสมควรนะครับพี่น้องนะ แค่ห้องเดียวนี่ก็ใช้เวลาในการศึกษาพอสมควรนะครับ นะ แล้วก็ยังมีอีกหลายๆอย่างนะครับนี่ อย่างภาพต่างๆนะครับ ให้ตาเฮาได้ค้นหานะพี่น้องแล้วก็ภาพ ศรีสะเกษนี่สมัยก่อนนี่นะครับ เขาใส่รถสามล้อปั่นสามล้อถีบนี่เป็น รถรับจ้างพาหนะเป็นหลักนะครับซุมือก็ยังคงอยู่ เลยพี่น้องยังคงอยู่พอสมควรเนาะเออก็ยังมีอยู่นะครับว่าโดยเฉพาะการปั่นรถสามล้อถีบนะครับ แล้วก็มี ภาพ ต่างๆนะครับเกี่ยวกับความเป็นมาเกี่ยวกับ การเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรในจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นะครับให้ตาเฮาได้เรียนรู้กันเนาะ นี่นี่เป็นชั้นหนึ่งนะครับชั้นหนึ่งพี่น้อง ถ้าเฮาก็จะได้เห็นนะครับว่าเนี่ย นี่ชั้นหนึ่ง เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเยี่ยมชมชั้นสองนะครับ จักหน่อยเนาะ ชั้นสองนี่ก็ เป็นชั้นที่แสดง ความเป็นมานะครับหรือว่าบุคคล ที่มี คุณูปการหรือว่าสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดศรีสะเกษเฮา นะ มาทางนี้ก่อนนี่ก็นะครับ นี่พี่น้อง เพิ่นว่าภาพเก่าเล่าเรื่องเมืองศรีสะเกษภาพถ่ายบุคคลในจังหวัดศรีสะเกษถือว่าเป็น รูปแรกๆในจังหวัด เลยก็ว่าได้เป็นภาพของตระกูล ลีลา ลีลาวลีลาวนิชนะครับมหาลาภแล้วก็นาค ศรีหราชนะครับ เนี่ย นะครับ หาภาพสังสีนะครับ บ่ได้อีกแล้วนะพี่น้อง ขันบ่มา เยี่ยมชมหอนี่นะครับ นี่พี่น้อง บุคคลสำคัญเนาะอย่างฉัน บุญชงวิสมหมายท่านสวัสดิ์มหาผลนะครับ บุคคลสำคัญในอดีตพระยาไกรภักดี นะ ศรีนครลำดวนนะครับ แล้วก็สิมี หลายท่านนะครับ ท่านวิทยาวรารัตน์ ท่านศรีวัน เกียรติ สุรนนท์นะครับนี่พี่น้อง บุคคลสำคัญตะเฮาแล้วก็ท่านวิทิตนะครับกตศิลาท่านทิวารุ่งแก้วนะครับ แล้วก็อีกหลายๆคนเนาะ แล้วก็คนดังในอดีตก็สิมี นี่นะครับตำนาน มือพิณนะครับพ่อจุ่มแสงแสงจันทร์เนี่ย นี่ คนนี้นะครับ ยังมีชีวิตอยู่นะครับพอเจียมนี่นะ ท่านเล่นพิณนะครับพี่น้องพิณโบราณนะ แล้วก็มือแค้น ถ้าเฮาอย่างนายทองดี แผลงงามแผลงงามนะครับแล้วก็มนเทียนบุญธรรม อ้ายยาวซ้อเพชรตะเฮาเนาะ นี่ก็มีประวัติ หลายอย่างนะครับ แล้วก็ที่ มีชื่อเสียงตลอดมานะครับก็คืออาจารย์ เสถียรธรรมมือนะครับอาจารย์เสถียรธรรมมือ ทั้งสี่นะพี่น้อง ในห้องนี้ นะ เพิ่นก็สิมี อ่า อย่างยิ่งย่องยอดบัวงามทั้งสี่พี่น้องแล้วก็แม่นกน้อยอุไรพร นะ ผู้ที่เป็นศิลปินนะครับเนี่ย นี่บุญมี สุรโคตรนะครับนี่เป็นสมือนี่เป็นสวนะครับสมาชิกวุฒิสภาได้พี่น้องนะเป็นคนดีศรีสะเกษนะ แล้วก็มี ดารานักแสดงนะสุดาศรีลำดวนทั้งสี่ แล้วก็มีฉันทนากิติยพันธ์นะกิติยพันธ์นะนี่ พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะ ทั้งด้านนี้ก็สิให้เบิ่ง นะครับก่อนสร้างนะ และสู่ คนที่ผลักดันนะครับอย่าง นายก ปัจจุบันนี้นะครับเป็นนายกฉัตรมงคลอังคสกุลเกียรตินะ สมือนี้เพิ่นยังดำรงตำแหน่งอยู่นะครับ นี่ก็เรื่องราวต่างๆนะพี่น้องหลายอย่างอยู่ นะ นี่คือชั้นสองนะครับชั้นสองก็สิมี เอ่อเกี่ยวกับ ภาพวาดนะครับ ให้เบิ่งการ เอ่อก็คือจะว่าการแต่งองค์ทรงเครื่องนะครับหรือว่า วิถีของชาติพันธุ์ส่วยกุยนะจังซี่นะครับ นี่คือชุดประจำเผ่าเพิ่นนะพี่น้อง นะ ยังมาตัวนี้เป็นชุดเขมรนะครับเขมรนี่ก็สิ ลักษณะ บ่ได้แตกต่างกันหลายนะครับก็ขึ้นมันก็ เอ่อตัวนี้ก็คือจังหวะเพิ่นสิ รัดกุมนะครับนะชนเผ่าเขมรนะพี่น้องนะ ส่วน ประเพณีวัฒนธรรมก็เช่นแม่มดนะเออหรือว่าพิธีการต่างๆนะครับโดยเฉพาะชนเผ่าเขมรนะ แล้วก็ ถัดมาอีกนะครับถัดมาอีกทั้งนี้ก็สิเป็นชนเผ่าลาวพี่น้อง ลาวก็ฮู้อยู่แล้วนะครับลาวนี่มีความหลากหลายนะครับ ร่วมหลากหลายอีหลีคือว่าชนเผ่าลาวตาเฮาก็สิมีเล่าเล่าเยื่อเล่าโซ่ง ลาวหลายลาวนะครับ แต่ว่ากับผสมประสานกันเนาะบ่ว่าแต่เขมร ส่วยลาวนะครับ นี่คือ อ่าชุดประจำถิ่นนะครับหรือว่าตามชาติพันธุ์เนาะ อ่า ก็จะให้ตาเฮาได้เบิ่งนะครับ ครับพี่น้อง นี่ก็เป็นมุมหนึ่งนะครับห้องนี้เป็นห้องที่เขาเรียกว่า ห้องดิจิตอล ชุมชนเนาะศูนย์ดิจิตอลชุมชนก็คือว่า เหมือนห้องศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีที่บอกว่าใช้มีมี มีอินเทอร์เน็ตมีโต๊ะคอมนะครับหรือว่าเป็นที่ประชุมเนาะ นี่คือชั้นสองนะครับโดยรอบไปก็ถือว่า ชั้นสองนี่เพิ่นสิมีห้องฉายภาพยนตร์นำเลยพี่น้องเนาะ บัดยามมีกิจกรรมสำคัญเพิ่นก็สิ มีเป็นเป็นห้องจำลองใช้งานได้จริงเพิ่นว่านะแต่ว่าบ่ได้ใช้ตลอดนะครับใช้เป็นช่วงเป็น บัดยามมี งานมีโครงการเนาะโอเค นะครับ เดี๋ยวตาเฮาเข้ามานี่นะครับตาเฮาก็สิขึ้นไป เบิ่งลิฟต์ต่อนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งในจักหน่อย ตาเฮาสิกดลิฟต์นะครับลิฟต์นี่ก็ นะพี่น้องนะ ขึ้นลิฟต์นี่อยู่ประมาณ กดชั้นสิบหกเลยนะครับนี่เราเป็นหอคอยนะครับ หอคอยสีทรงลักษณะนี่แหละพี่น้องนะ สิพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งนะครับ อ่าสิบสั้นสิบหกนะพี่น้อง ก็อย่าลืมบอกต่อเนาะมื้อนี้เกษตรก้าวหน้าได้มีโอกาส มาเยี่ยมชมแล้วก็ อยากถ่ายทอดให้แก่พี่น้องเฮา เอฟ ซี ได้เบิ่งกันนะว่าศรีสะเกษเฮา มีอีหยังดีๆอยู่นะครับที่หลายๆคนก็บ่เคยได้มา คือกันกับผมนะครับ ใช้เวลาประมาณ สามสิบวินะครับ สามสิบ สี่สิบวิเนาะ ก็ถึงจุดหมายนะชั้นที่สิบหกนะครับ นะ เข้ามาช่องนี้แล้วอากาศเย็นพี่น้องอยู่ชั้นสูงเนาะ นะ ชั้นสูงแล้วก็ยังบ่พอ พี่น้อง ติดแอร์เย็นสบายเลยอยู่ข้างเทิงนี้นะ ก็สิมีการ เอ่อ แนมมุมสูงนะพี่น้องกล้องอาจจะบ่ค่อยชัดปานใดเนาะเพราะว่าอากาศครึ้มแห้งมื้อนี้ นะ แนมไปยางวานะครับนี่ ด้านตะวันออกเฉียงเหนือนะพี่น้องตัวนี้เนาะ ทางโซนนี่แนมไปไกลๆพุ่นก็สิเห็นแล้วครับจากอำเภอกันทรมนะ อำเภอกันทรมทั้งพุ่นนะครับ แล้วก็มาโซนนี้นะครับโซนทางเหนือ พี่น้อง โซนทิศเหนือนี่ก็สิเป็นย่างซุ่มนะพี่น้องทิศทางเหนือนี่ นะ ย่างซุ่มหน่อยไปพุ่นละครับ เออโซนทางตะวันออกตะวันตก เฉียงเหนือ ก็สิมีอำเภอ ราศีศิลาลาดนะครับ เนี่ย พี่น้องโอ้ยแน่มึง เป็นตาอ่อนซ่อนหลายอยู่สูงแห้งนะครับพี่น้อง นะ แนมไป รอบๆเกาะห้วยน้ำค่ำนะครับ ก็จะเป็นสนามที่เพิ่นเอามาใส่แลนออกกำลังกาย รู้สึกว่าอ้อมนี่ประมาณรอบละสี่กิโลเลยพี่น้องรอบละสี่กิโลประมาณสี่กิโลเนาะ ผู้ใดที่ มีโอกาสได้มา ออกกำลังกายนะครับ อืม ปั่นจักรยานได้น้ำนะครับนี่พี่น้อง นี่สมาโซนตะวันตกแล้ว ตะวันตกนี่ก็สิมีสนามกีฬานะของการกีฬาแห่งประเทศไทยทททนะครับอยู่ใกล้ๆนี่นะ พี่น้อง ที่ตะวันตกนี่ก็สิมีอุทุมพรพิสัยห้วยทับทันนะพี่น้อง นะ แล้วก็ตะวันตกเฉียงใต้ก็สิมีปรางกูผู้สิงห์ ผู้ขันนะครับผู้ผู้สิงห์ผู้ขันนะพี่น้อง เนี่ยเห็นบ่เนาะ สูงนะครับลังเทือขึ้นมาใหม่ๆเสียวนะครับ เนี่ยไปทั้งใต้ใกล้ๆกันนี่ก็สิเห็นอควาเรียมนะครับศูนย์แสดง พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ จังหวัดศรีสะเกษก็มีนะครับอควาเรียมเนาะ เดี๋ยวมือหลังเดี๋ยวผมจะทายเห็นเบิ่งว่าอควาเรียมนะเฮา มีค่าบริการจังไหนเนาะส่วนหอคอยเนี่ยครับ อ่า หอคอยนครลำดวนเนี่ย ค่าบริการผู้ละสามสิบบาทเด้อพี่น้องฮะนี่ก็มาหอดทิศใต้แล้วนะครับ เป็นถนนเส้นรอบเมืองนะครับ เออ ไปบ่ฮอดไปบ่ถึง ถามอาจารย์กูได้นะครับว่า เอ่อเกาะห้วยน้ำค่ำ หรือว่า อยู่หม่องใดนะครับเดี๋ยวเพิ่นสิพามาเนาะเออถามไผก็ฮู้นะครับ อ่ะสำหรับมื้อนี้นะครับเกษตรก้าวหน้า ห้าจี พ่อน้องพัดเนาะ ฝากไว้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อ เป็นกำลังใจแล้วก็เพื่อ เสียให้ พี่น้องเฮา คนในจังหวัดศรีสะเกษหรือว่าคนข้างเคียงได้มีโอกาสมาจังหวัดศรีสะเกษก็มาเยี่ยมมายามถามข่าวมาศึกษาเรียนรู้ประวัติความเป็นมาจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็ขึ้นมาชมหอคอยนะครับหอ ศรีนครลำดวนนะพี่น้อง ซึ่งเป็นหอสูงนะครับสามารถแนม อ้อม ได้สามร้อยหกสิบองศาพี่น้องเออแนมเบิ่งมุมสูงนะ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะมื้อนี้เอาเท่านี้สักก่อน นะ เออ สำหรับ พ่อน้องพัดเองกับครั้งแรกคือกันนะครับบอกผิดว่าถือก็ขอ เอ่อประทานอภัยด้วยนะ ไว้ณโอกาสนี้เนาะสำหรับมื้อนี้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม